สนับสนุนโดยบริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรียไวรัสเชื้อราด้วยอาร์เมอร์เอทเพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์นะเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คืออาร์เมอร์เอกผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อแบคทีเรียนะคุณผู้ชมนะกำจัดได้ทุกซอกทุกมุมนะใครที่เคยโดนต้มโดนหลอกโดนโกงโดนสารพัดมาแล้วนะฮะแอลกอฮอล์ใช้ได้เพียง15 นาทีนาทีที่16ตัวใครตัวมันนะคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้โห ค่ะ
อาร์เมอร์เอกฉีดครั้งหนึ่งพ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้30 วันแต่ถ้าเกิดให้เราเอาเครื่องไปพ่นที่บ้านจะอยู่ได้1 ปีเต็มประสิทธิภาพนำเข้ามาจากต่างประเทศตัวน้ำยานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะหัวฉีดนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายรายละเอียดเพิ่มเติมนะพร้อมโปรโมชั่นพิเศษมีว่าอย่างไรบ้าง
สำหรับวันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยเนื่องจากว่าอย่างที่แม่บอกไปเป็นสินค้าขายดีของรายการของเราอันดับที่ 1 เขาจัดโปรโมชั่นค่ะฉลองยอดขายครบ 2,000 ขวดภายใน 1 เดือนถ้าวันนี้นะคะคุณซื้อ Armor 8นะคะขนาด 60 ml ทั้งหมด 3 ขวดนะคะแถมฟรีอีก 1 ขวดจากปกติราคา 2,396 บาทเหลือเพียงแค่ 1,797 บาทเท่านั้นหรืออีกโปรหนึ่งค่ะถ้าคุณซื้อ Armor 8ขนาด 250 ml 3 ขวดแถมฟรีอีก 1 ขวดจากปกติราคา 7,200 บาทเหลือเพียงแค่ 5,400 บาทเท่านั้นและอีกโปรหนึ่งนะคะโปรใหญ่มากๆเลยถ้าคุณซื้อ Armor 8ขนาด 250 ml ทั้งหมด 4 ขวดแถมฟรีค่ะ 60 ml นะคะอีก 4 ขวดจากปกติราคา 9,596 บาทลดเหลือเพียงแค่ 7,200 บาทเท่านั้นยังไม่พอถ้าคุณซื้อครบ 10,000 บาทแถมฟรีไปเลยค่ะร่มเคนเซ่นนะคะสนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะที่เบอร์ 029313755 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 029313755 ค่ะ
อาร์เมอร์เอก by เคนเซ่นนะคุณผู้ชมสินค้าขายดีจริงๆคุณผู้ชมนะฮะ topic วันนี้เรามีว่าอย่างไรครับ
คุณคิดยังไงคะกับคนที่เหยียดสาวสองค่ะ
อ๋อมันก็มี
ค่ะแม่
สมัยก่อน
ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมมีอยู่เนาะแต่ก็น้อยลง
มี นะฮะแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวงการบันเทิงนะฮะ
ค่ะ
พูดถึงทั่วไปนะฮะมันมีนะฮะสาวสองที่โดนเหยียดนะฮะ
ต้องทำใจใช่ไหมแม่
ก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีสาวสองเขาก็ตีกลับนะฮะ
ตีเลย
เอามาที่คนนี้แล้วกันนะคะการโพสต์เดือดนะฮะอวดเสกฉลาดนะฮะขอจดทะเบียนนะฮะลั่นเขาเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว
นี่เลยนะคะกลับมาจดทะเบียนสมรสอีกรอบหนึ่งจริงแม่อย่างที่แม่พูดเลยกลับมาคืนดีกันแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็หย่าไปกันแล้ว2ครั้งครั้งนี้เนี้ยบอกว่าเป็นการจดทะเบียนครั้งที่3แล้วก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพี่กานต์ก็ออกมาประกาศข่าวดีชัดเลยนะคะกลาง
เชื่อฉันยัง เชื่อฉันหรือยัง ฮะ
Instagram ก็มีการโพสต์แซ่บๆเดือดๆตามสไตล์ของพี่กานต์นะคะบอกว่าเป็นเมียเสกทั้งนิตินัยแล้วก็พฤตินัยแล้วหลังจากนี้จะเอาคืนทุกคนในฐานะภรรยาเสกก่อนที่จะมีการชมพี่เสกด้วยนะคะบอกว่าพี่เสกเนี่ยฉลาดที่จะเลือกจดทะเบียนสมรสอีกรอบหนึ่งนะคะประกาศบอกว่าเธอเป็นของฉันแล้วก็ฉันเป็นของเธออย่างถูกต้องตามกฎหมาย การสามารถมีสิทธิ์ทุกอย่างในตัวเธอเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไปนี้ใครจะมาทำอะไรครอบครัวเราเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
นะฮะทีแรกไปฟ้องหย่าผัวนะครับผัวไม่ยอมหย่าให้นะผัวไม่ยอมไปศาลนะไปบังคับให้ผัวหย่านะฮะดิฉันก็บอกไปแล้วว่าไม่รู้หรือว่าผัวยังรักอยู่นะฮะจนสุดท้ายก็กลับไปคืนดีกันแล้วก็จดทะเบียนกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเขามีลูกด้วยกัน3คนด้วยเช่นเดียวกันสมบัตินี่ก็แบ่งให้ลูกหมดนะฮะ
<laughs> อ่า ค่ะ ตามคาดแม่เลยอ่ะอืม
คนอื่นที่ไม่ได้เป็นนู้นก็ไม่ได้ให้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่เป็นเข้ามาแล้วก็ลำบากนิดนึงนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะจักรจันทร์นะทำข้าวกล่องใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำอะไรทำกล่องไม่ใช่ทำข้าวปอกกล่องขออนุญาตทำกล่องเหรอ
เป็นบล็อกค่ะเป็น sharing box เป็นการที่ไปช่วยเหลือ
อ๋อ เฟสอะไรนะ sharing box เลยช่วยเหลื่อคนเบื้องหลังกองถ่ายขาดรายได้จากโควิด
เป็น sharing box ใช
-19 ค่ะ
นี่เลยนะคะคุณจักรจันทร์อาคัมศิรินะคะก็เข้ามาช่วยเหลือทีมงานเขาก็คิดถึงคนทำงานเบื้องหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นช่างกล้องช่างไฟหรือว่าทีมงานสวัสดิการคือเขาเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เหมือนกันเพราะว่ากองถ่ายเนี่ยมันก็ต้องหยุดทำให้ขาดรายได้ไปคุณจักรจันทร์กับคุณเปิ้ลสุมาลีก็เลยร่วมบุญเดินทางไปซื้อของนำข้าวสารอาหารแห้งบรรจุใส่ในกล่อง sharing box นี้เลยนะคะจำนวน100กล่องนอกจากนี้เนี่ยยังมีพี่เอชัยยารวมกับภรรยานะคะเดินทางมาจากอ่างทองมาช่วยแพ็คของใส่กล่องช่วยอีกแรงด้วยคุณจักรจันทร์เนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากที่ลงพื้นที่ไปก็รู้สึกว่าควรที่จะทำกล่อง sharing box ขึ้นมาให้กับพี่ทำงานที่เขาทำงานเบื้องหลังนะคะเพราะว่างานฟรีแลนซ์เนี่ยก็ได้รับปัญหาได้รับผลกระทบเหมือนกันก็อยากจะทำกล่องนี้ขึ้นมาจำนวน100กล่องก็จะมีพวกข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องบะหมี่สำเร็จรูปแล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งถ้าใครเดือดร้อนก็ให้ติดต่อเข้ามาได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ
นะตุ๊กกี้ทนไม่ไหวนะฮะรีบช่วยโหน่งชะชะชาทันทีนะฮะรู้ข่าวว่าต้องขับรถมอเตอร์ไซค์นะส่งตะเวนส่งบะหมี่ฮะ
ใช่ค่ะจริงๆเนี่ยพี่โหน่งชาชาเองก็มีธุรกิจส่วนตัวนะคะก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดธุรกิจของตัวเองบะหมี่โหน่งที่เปิดอยู่ที่จังหวัดนครนายกแต่เนื่องจากว่าไปเจอโควิด
อ๋อ
-19 ไงก็เลยต้องปิดไปนะคะทำให้พี่โหน่งเนี่ยเขาต้องปิดร้านไปตั้งแต่วันที่2มีนาคมจนถึงตอนนี้ก็ยังต้องปิดอยู่เลยทำให้ขาดรายได้หลังจากนั้นมาเนี่ยด้านพี่โหน่งเองเขาก็ออกมาขายข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะริมถนนทางไปจังหวัดนครนายกต่อมาเนี่ยก็ยังต้องปิดร้านต่อไปแต่ว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงโดยการที่ต้องตระเวนส่งบะหมี่แบบ
อ๋อ
Delivery แทนล่าสุดเนี่ยพอคุณตุ๊กกี้เขารู้ข่าวนี้เขาก็เลยนะคะอดใจไม่ไหวรีบไปช่วยอุดหนุนทันทีหลังจากที่รู้ข่าวค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมไม่เลือกงานไม่ยากจนดังเป็นซูเปอร์สตาร์ยังไงก็ต้องทำมาหากินนะคุณผู้ชมนะต้องหารายได้นะฮะบ้านรถก็เราก็ต้องผ่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่โด่งก็เป็นตัวอย่างที่ดีของอีกคนในวงการบันเทิงที่ไม่เลือกงานไม่ยากจนถึงแม้จะดังขนาดไหนก็ย่อมทำมาหากินนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่มีรายได้น้อยแล้วเห็นแล้วเนี่ยอยากจะทำแบบพี่โหน่งเนี่ยก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต้วโสดอยากเฉิดอย่างเฉิดฉายก็ใส่เกาะอกนะเผยหุ่นแซ่บโชว์สเต็ปแดนซ์ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าโสดแล้วแซ่บไฟลุกมากๆเลยนะคะสำหรับนางเอกสาวหน้าหวานค่ะแต้วณฐพรนะคะเจ้าแม่โซเชียลที่เธอเนี่ยก็ได้ฉายาว่าเป็นดาว TikTok เพราะว่าขยันลงคลิปมากๆ
ตามดูกันต่อไปสำหรับความรักของแต้วณฐพรนะช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ขายดีนี่ก็คืออาเมอร์เอกผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อแบคทีเรียที่มียอดขายสูงสุดและที่สำคัญนะฮะ มียอดสั่งซื้อซ้ำสูงสุดด้วยเช่นเดียวกันสำหรับ Armor X วันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ขายดีนะคะจนต้องจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษฉลองยอดขายครบ 2,000 ขวดภายใน 1 เดือนค่ะ เพียงแค่วันนี้ถ้าคุณซื้อ Armor 8 ขนาดเล็ก 60 ml จำนวนทั้งหมด 3 ขวด แถมฟรีทันทีอีก 1 ขวดในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,797 บาทเท่านั้น หรือถ้าคุณนะคะซื้ออีกโปรหนึ่งขนาดใหญ่ 250 ml ทั้งหมด 3 ขวด แถมฟรีทันทีอีก 1 ขวด ในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 5,400 บาทเท่านั้น หรือถ้าเป็นอีกโปรหนึ่งโปรใหญ่ค่ะ ถ้าคุณซื้อขนาด 250 ml ทั้งหมด 4 ขวด แถมขนาด 60 ml อีก 4 ขวดไปเลยนะคะ ลดเหลือเพียงแค่ 7,200 บาทเท่านั้น เท่านั้นไม่พอค่ะ ถ้าคุณซื้อครบ 10,000 บาท แถมฟรีไปเลยร่มเคนเซ่นนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 029313755 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 029313755 ค่ะ
ช่วงหน้านะคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยนะอินสารินนะภาพหลุดนะกับไฮโซไทยนะกอดนัวกันโมเมนต์หวานกันเลยทีเดียวนะเกินคำว่าเพื่อนอย่างแน่นอนนะรายละเอียดจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ